ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
อุ่นเครื่อง Mazda CX-4 รุ่นปรับโฉมหล่อใหม่ สปอร์ตครอสโอเวอร์ คาดเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้หวังกู้ยอดขายเพิ่ม หลังเผยภาพทีเซอร์ไปได้ไม่นานสำหรับ Mazda CX-4 รุ่นปรับโฉมจนสาวกซูมซูมชาวจีนอยากเห็นตัวจริงเสียงจริงกันแล้ว และพร้อมที่จะเป็นเจ้าของครอสโอเวอร์สายพันธุ์สปอร์ตสักคัน ล่าสุดเว็บรถยนต์เมืองจีนออโตโฮมเผยภาพคันจริง Mazda CX-4 รุ่นปรับโฉมเพื่อเป็นการอุ่นเครื่องก่อนเปิดตัว เริ่มที่หน้าตาใหม่สไตล์ KODO ดีไซน์หล่อทัดเทียมกับรุ่นอื่นๆ ตั้งแต่กระจังหน้าขอบโครเมียม Signature Wing พร้อมไฟหน้าเลดทรงเรียวขึ้นพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันเลดปรับดีไซน์กันชนหน้าใหม่รับกับไฟตัดหมอกเลดทรงแนวนอนล้ออัลลอยสีทูโทนดีไซน์ใหม่คาดว่ายังใช้ขนาดเดิม 17-19 นิ้วไฟท้ายยังคงเดิมเป็นแบบเลดทรงเดิมแต่ปรับดีไซน์กันชนหลังให้ดูดีขึ้นพร้อมสัญลักษณ์ CX-4 ใหม่ ภายในยังคงเดิมเพิ่มเติมด้วยโทนสีดำแดงใหม่ ตอบโจทย์ความเร้าใจกว่าครั้งไหนๆ พร้อมวัสดุผิวสัมผัสติดตั้งเป็นออปชั่นมาตรฐานพร้อมออปชั่นเดิมทั้ง ระบบกุญแจสมาร์ทคีย์ระบบตรวจลมยางทั้ง 4 ล้อ Tire Pressure Monitoring กระจกไฟฟ้าเปิดปิดอัตโนมัติแบบ one touch ทั้ง 4 บาน แผงคอนโซลหน้าคล้ายคลึงกับ Mazda 3 เจนที่แล้วพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสปอร์ต 3 ก้านเบรกมือไฟฟ้าและหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่พร้อม Mazda Command ใช้ปุ่มหมุนหลังคันเกียร์เพิ่มอรรถรสความบันเทิงระหว่างเดินทาง ขุมพลังยังคงเดิมด้วยเครื่องยนต์เบนซิน SKYACTIVG ขนาด 2.0 ลิตร 158 แรงม้าที่ 6,400 รอบ นาทีแรงบิด 202 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบ นาทีกับเครื่องยนต์เบนซินใหญ่ SKYACTIVG 2.5 ลิตร 192 แรงม้าที่ 6,100 รอบ นาทีแรงบิด 252 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบ นาทีโดยระบบส่งกำลังเลือกได้เฉพาะเกียร์อัตโนมัติ SKYACTIV Drive 6 สปีด และมีให้เลือกทั้งรุ่นขับ 2 กับขับ 4 AWD เบื้องต้น SAW Mazda